สวัสดีครับ BT Premium Auto Xenon ครับ วันนี้ลูกค้า Ford Ranger ได้เข้ามา upgradeไฟหน้าเป็นตัว Bi-VOX เก้าจุดหนึ่ง Action พร้อมบัตร อี เอ็ม ซี นะครับ วงแหวน แอล อี ดี บี เอ็ม Style นะครับ พร้อมด้วย Daylight Audi Run Flash นะครับ ดูแสงหน้าตัวรถกันครับ สตาร์ทรถครับ ไฟหรี่ครับ ไฟฉุกเฉินครับ ไฟเลี้ยวเป็น turn running นะครับ ไฟต่ำครับ สูงครับ ไฟครับ projector ทางเราเป็น bi projector นะครับ สูงต่ำเป็นตัวครับ ดูแสงหน้าตัวรถกันครับ สูงครับ ไฟครับ ดูแสงผ่านฟิล์มตัวรถกันนะครับ สูงครับ ไฟครับ ความสว่างนอกและในตัวรถไม่ต่างกันนะครับ สนใจติดตั้งใช้งานในดีเนียนได้ทางเพจ BT Premium Auto Xenon ทุกสาขา ขอบคุณครับ